กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันในมินิเกม Bed Wars กันอีกเช่นเคย <laughs> วันนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือไม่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 มาดูกัน จัดมาเลยนะ อันนี้จัดมาเลย ปิดแค่นี้พอป่ะ <laughs> เอาปิดเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะให้แบบว่าดูแน่นหนาเลยครับนะ แค่ดูเฉยๆนะอ้าวไม่ต้องแน่นจริงก็ได้เรียบร้อยนะครับผมโอเคไปบุกดีกว่า <laughs> เน้นบุกเว้ยเน้นบุกเว้ยลุย ลุยเน้นฆ่า ไม่เน้นทุบ <laughs> ไม่เน้นทุบเตียง <laughs> เล่นเกมทุบเตียงแต่ไม่ทุบเตียงคืออะไรวะ งงมากรอด้วยครับเพื่อน มาแล้วมาแล้ว ลุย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 เฮ้ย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  มา แม่ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม <laughs> ไม่แตกด้วยเป็นไง โอ้ยมันกันกันดีอะบ้าจริงบลิงจ้าเอ้าชิบเป่งแล้วเหลืองก็จะมาเนี่ย ไม่เห็นเลยนะเนี่ยโอ้ย ดีนะหันไปมองเดี๋ยวต่อแล้วกันถือว่าเป็นการสานฝันนะครับให้ฝันของเหลืองเป็นจริงนะฮะมาแล้วมาแล้ว อะไร ซิมาหรือซิมาหรือจ๊ะ <laughs> ไม่รอดเหลืองเอาเรื่องว่ะทุกคนเหลืองเอาเรื่องนะครับเมื่อกี้มันกะจะต่อบล็อกให้รอดด้วยเมื่อกี้ แต่ดีนะมันไม่รอดอ่ะ สวยมากบอกเลยว่าสวยมากงานนี้ เอาละมึงเอ้ยงานนี้กูมาแล้วกูบุกบ้างกูบ้างบุกกูบ้างบุก โอ้โห ขยี้ใจไปนี่แล้วลวกไปดิ เฮ้ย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 ทำไรอะทำไรอะ นั่นแน่นั่นแน่ ไว้ใจไม่ได้เลยนะน้องให้ตายเถอะ มา เราว่า เราเตียงแตกแล้วล่ะ <laughs> อะไรวะเตียงแตกได้ไงอ่ะ เฮ้ย what เฮ้ย มันหายตัวมาเหรอไอ้ผู้หญิงด้วยไอ้อย่านะ <laughs> อ๋อมันทุบตรงนี้ เชี่ยเตียงกูแตกแล้วมึงจะมาเอาอะไรอีกมึงจะมาเอาอะไรอีกเฮ้ย จะตายแล้วค่ะ <laughs> มึงไม่ดูเลยว่าเตียงกูแตกแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้ยกินเลยกินเลยงานนี้ โอ้ไม่รอดแล้วว่ะทุกคน เตียงแตกแล้วว่ะ <laughs> เตียงแตกแล้วครับผม งานเข้าสุดๆเลยล่ะเรามีแค่6ทองเองว่ะ ต้องได้7นะเนี่ยสวยเลยอยากได้ดาบอยากได้ดาบขอดาบเลยขอดาบเลยแม่ โอ้โหแม่ง ลุมกันแล้วอันนี้ลุมกันแล้วนะ ขอโทษนะ เธอโหดเกินอ่ะ โอ้ยโคตรโหดเลยลีเลยนะลีเลยนี่ลี ลีเลยครับผมรอบนี้เอา pickaxe กับขวานไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ทุบเตียงเลยนะจ๊ะ ได้แล้ว จัดมาเลยจัดมาเลย ขออาวุธ ขอให้ครบเลยนะ ขอของครบขอของครบ สวยมาก ฟาร์มไปนิดนึงฟาร์มนิดนึงฟาร์มนิดนึงเลยไป16บล็อกบอกเลยว่าสุดยอด รู้สึกเหมือนบล็อกไม่พอไงก็ไม่รู้นะฮะปกติเอามากกว่านี้นะ <laughs> บล็อกแค่16บล็อกจะต่อพอปะวะ เชี่ยหายละเชี่ยละ เฮ้ยไอ้ไปนะ มันจะมาเอาเรา เพราะมันรู้เราจะไปเอามัน <laughs> กูไปแล้วงานนี้มึงเอ้ยโดนไอ้เชี่ยโดนไม่ถึงอีกแม่งเอ้ยตัวเตี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขียวกำลังไปหาฐานแล้วนะเพื่อน ไม่ เชี่ยหายโอ้โห ตัวแดงๆอีกแล้วจ้าเอากูไปแล้วงานนี้กูไม่อยู่แล้วแม่ <laughs> เฮ้ยพวกเราเหลือแค่3คนนะทุกคน งานเข้าจะจัดเลยแดง1ตัวข้างในนั้นใครจะมาช่วยผมบ้างครับ เงยยึดฐานขึ้น ยึดฐานขึ้นยึดฐานขึ้น ขอบคุณครับเกือบไม่รอดแล้วนะอันเนี้ยเฮ้ยใครวะ อย่า โอ้ยเกือบแล้วเพื่อนกดตายเพื่อนเหลือแค่1โอ้มึงจะครับ พับมึงจะข้อ เฮ้ยกิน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  เพื่อนกินดิชิบหายแล้วเพื่อนไม่กินเพื่อนไม่รู้ว่าเราโยนให้เพื่อนจะไปฆ่าตัวตาย ไม่นะ เราต้องมีนี่แหละ อย่านะ อย่านะเว้ย โอ้ยดีนะมีโกเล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 เอ้ย ทำอะไรโกเลมกูโอ้ยทำไมโกเลมมันแตกง่ายจังอะโกเลม โกเลมอยู่กับกูก่อน มีคนมาอีกแล้ว เวได้ โกเลมโกเลมอย่าเพิ่งไปแล้วโกเลมกูขอโกเลม กูขอร้อง อีดอกเอ้ย ไอเวได้ทำไมมันไม่ปิววะเฮ้ย ลีลีลีเอ้า จะตาย <laughs> รู้นะว่าเธอแค้นเราอ่ะเฮ้อ แต่เธอไม่ต้องมาถี่อย่างนี้ก็ได้ โดนฆ่าเลย เฮ้ย ด่านนี้สวยจังเลย ว้า เลิศอ่ะ สรุปเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ทุบเตียงเลยนะทุกคนนะครับ เป็นสีอื่นนะครับที่ทุบเรา อะไรแล้ววะเนี่ย อะไรแล้ววะเนี่ย ไปละ อยากเตียงแตกไวๆว่ะ <laughs> หาเรื่องเข้าเตียงตัวเองโว้ย ให้มันตื่นเต้นกันหน่อยให้มันตื่นเต้นกันหน่อย <laughs> โอ้แล้วปิดอย่างนี้ มึงอย่าปิดเลยดีกว่าใช่ไหม เดี๋ยวช่วยปิดเดี๋ยวช่วยปิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง เนี่ยปิดก็ไม่มิดนาย โอ้แย่จริงเลย <laughs> ปิดให้มันไม่มิดดีวะ บ้าเอ้ยเราจะไปบุกกลางก่อนนะครับเราอาจจะเอาเอเมอรัลก่อนก็ได้นะเนี่ยชิเป่งละ กูก็ว่ามีใครต่อบล็อก แม่งเอ้ยเพื่อนครับเพื่อนไม่ ไม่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 เฮีย จนได้ไหมเล่า ไม่มีใครดูเลย ไม่มีใครดูเลย หัวเราะทั้งน้ำตาแล้วเนี่ย กูจะไปฆ่าตัวตาย โอ้ยโลกนี้มันโหดร้ายวะกูจะไปตายกูจะไปตาย ใครก็ได้เข้ามาที เข้ามาเลย ท้าทายอำนาจมืด เข้ามาเลยครับ ผมอยากรีแล้วผมอยากรี มานี่ดูดูดูน้ำเงิน 3-4 ตัว ให้หมดเลย เขียวมึงทำกูไว้กูจำได้แล้วนะ ตีอย่างกับคนบ้าเลยโอ้ย ไม่ชนะเลยนะ ตีสุดแรงแต่ไม่ชนะนะจ๊ะอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเกินตาท้ายทุกคนนะครับ โอ้ยมันท้อเหลือเกินชีวิตนี้มันท้อเหลือเกิน มันท้อแต่มันท้อแต่นะฮะเดี๋ยวเอาไปอีกเอาไปอีกไม่เข็ดกูไม่เข็ดนี่กูต้องไปทุบไม่ได้สักครั้งหนึ่งอ่ะ เอาไปด้วย จัดมาเลยจ้าทำไมน้ำเงินมันมาไวจังวะโอ้โหลางไม่ค่อยดีแล้วงานนี้รู้สึกได้เลยว่าเตียงเราจะแตกละ ผมสัมผัสได้เลยล่ะ เฮ้ย ไม่ เฮ้ยมันเก่งจังวะไอ้เชี่ยผู้หญิงด้วยไอ้เหี้ยมันเก่งเกินเชี่ยแม่ง เชี่ยแม่งไปตัวแล้ว ไม่นะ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 ไหนซื้อของซื้อของ ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่เพื่อน ไม่นะ ไม่ต่อไปก็กูเจอเธออย่าเธอเราเพื่อนกันนะเฮีย โคตรไวเลย ไม่เอาด้วยแล้วทำไมมันโหดร้ายจังเลยอ่ะ ทำไมมันเล่นโหดจังวะโอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับได้เวลาหนีละ <laughs> หนีความพ่ายแพ้โว้ยถ้าชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ซับกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอจากตัวลายไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆครับ